หลายท่านยื่นมือให้ความช่วยเหลือมาทั้งสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะครับ บริจาคฟักทองอ้อยแล้วก็กล้วยนะครับ แล้วก็มี
ตามมาด้วยน้องบุญศรีนะคะ น้องบุญศรีอายุ4 ขวบนะคะ เป็นน้องผู้หญิงนะคะเป็นช้างเพศผู้นะคะ ตามมาด้วยน้องธันวานะคะอายุ8 ขวบเป็นศิลปินช้างเราบอกก็พี่ควานก็จะรู้แล้วนะคะ ตามมาด้วยแม่วันดีนะคะ แม่วันคือมีเจ้าของนะคะ ที่เอามาร่วมแต่ว่าด้วยวิกฤตโควิดนะคะ
หารายได้มาเลี้ยงน้องช้างนะครับ เราได้รับการสนับสนุน ที่ซื้อกล้วยส่งมาให้ตลอดบางครั้งก็มอบเป็นเงินสดมาช่วยเหลือควานช้าง แม่ผ่องสวนสิริอำเภอฝาง